สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 2 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ที่เราไม่ได้เข้าสวนนะคะ ก็ให้คุณสามีเป็นคนดูแลนะคะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นวิธีการดูแลตะไคร้นะคะในกระถาง แล้วก็วิธีการปลูกตะไคร้นะคะ ปลูกยังไงนะคะ ให้ตะไคร้ของเราเนี่ยแตกกอสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้หัวใหญ่อวบทันกินนะคะ วันนี้ก็เลยมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันนะคะ ปลูกตะไคร้ในกระถางเนี่ยนะคะ ดูแลง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะคะ วิธีการดูแลเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ใช้อะไรยุ่งยากนะคะ ก็คือใช้แค่เศษอาหารนะคะ ในการหมักดิน ดินที่นี่นะคะ มันจะเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายอย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะว่า แถบอาหรับเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นดินทรายนะคะ ซึ่งดินทรายเนี่ยเราเอามาหมักกับเศษอาหารประมาณสัก2เดือน3เดือน หรือว่าเคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ วิธีการหมักไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวัตถุอินทรีย์ของเราเนี่ยจะย่อยสลายนะคะ กลายเป็นปุ๋ยนะคะ กลายเป็นดินนะคะ แล้วก็ไม่มีความร้อนแล้วนะคะ เราก็เอามาปลูกพืชผักของเราได้นะคะ มาผสมกับดินใหม่ที่เราซื้อมานะคะ มันจะใช้ได้นานมากๆนะคะ คือปกติแล้วดินที่ไม่ได้หมักเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ได้ประมาณแป๊บเดียวหรือว่า ประมาณไม่ถึงปีหรือว่าปีหนึ่งนะคะ มันก็จะ แข็งนะคะ ก็จะแน่น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีดินหมักของเราเองนะคะ มาปลูก มันจะยืดอายุไปได้อีกนานนะคะ แล้วก็ร่วนซุยไม่ต้องพรวนดินบ่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันมีความร่วนซุยรากของเขาก็สามารถที่จะไปหาอาหารได้ดีนะคะ ดินดำสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหัวไม่ค่อยอวบใหญ่สักเท่าไหร่เนาะ อันนี้คืออวบใหญ่สำหรับเรานะ <laughs> ที่เราปลูกมานะคะ มันก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้อวบใหญ่เร็วๆนะคะ ก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกเลยนะคะ เป็นพวก ปุ๋ยขี้วัวอย่างนี้นะ แต่ว่าของเราไม่ได้ใช้นะคะ ใช้เป็นแค่เศษอาหาร เพราะว่านอกจากจะลดต้นทุนแล้วนะคะ ก็ยัง ลดขยะในครัวเรือนด้วยเนาะ แล้วก็ ที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะคะ ปุ๋ยคอกแพงสุดๆนะคะ ก็เลยไม่อยากจะซื้อมาใส่นะคะ ก็ใช้เศษอาหารแทน นี่ค่ะ อันนี้เป็น หัวตะไคร้นะคะ ที่เราปลูกเอาไว้เนาะ มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคนะคะ ที่เพราะว่าเราไม่ได้บำรุงอะไรแบบดีๆเนาะ เราใช้แค่เศษอาหารนะคะ แล้วพวกน้ำหมัก น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์ ฮอร์โมนไข่นมสดนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้ แต่ว่าแตกกอสวย ยอมรับว่าแตกกอสวยมากๆนะคะ มันกอใหญ่มากนะคะ มันจะล้ม เราต้องเอาไม้มาเสียบเอาไว้เนาะ มันจะได้ไม่ล้มนะคะ ให้มันแบบตรงขึ้นไปเนาะ อันนี้เราเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ 3 หัวนี้นะคะ เราสามารถแยกกอได้อีกนะ เป็นกระถางละ1หัวก็ได้นะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบจะปลูก ในกระถางเดียวเนี่ย 3 หัวเลยนะคะ โดยที่มีรากติดออกมาด้วย ในกล่องโฟมนี้นะคะ ยังปลูกอะไรเยอะแยะเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นข่านะคะ ที่เคยถ่ายให้ดูตอนนั้นเนาะ ข่าก็กำลังแตกกอเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้แก่แล้วนะ ใบที่เขาแก่แล้ว เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน่อที่แตกขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะ เราสามารถที่จะขุดนะคะ หรือว่านำไปขยายพันธุ์ได้อีกครั้งนะคะ เนี่ย ก็จะได้แตกกอเยอะๆนะคะ เอาไว้เผื่อปีหน้านะคะ ปีหน้าเนี่ยก็จะได้มีข่าทานเยอะๆ อันนี้มันแออัดนะคะ มันมีทั้งตะไคร้ แล้วก็มีทั้งข่า แล้วก็มีทั้งผักชายา มี สารพัดเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการแยกตะไคร้ปลูกกันนะคะ ตะไคร้ที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ก็เป็นตะไคร้ไทยนะคะ ที่เราได้นำมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้นำมาปลูกในประเทศบาห์เรน แต่วันนี้เราอยากจะขยายเพิ่มให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่า ตะไคร้ของเราเนี่ยมันหอมนะคะ ตะไคร้ที่บ้านเรามันหอม แล้วก็รสชาติมันก็ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราแยกออกมาแล้วนะคะ 3 ต้นนะคะ เป็นตะไคร้ที่เราแยกออกมาประมาณ 3 ต้น 3 ต้นนี้เราสามารถแยกออกอีกได้นะคะ ไปปลูกกระถางละ 1 ต้น แต่ว่าวันนี้เราจะปลูกกระถางเดียว 3 ต้นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกกอเร็วนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้เนาะ ดินที่ใช้เนี่ยนะคะ เป็นดินเก่านะคะ แล้วก็จะใช้เป็นกระถางเก่า กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่เราปลูกโหระพา เราซื้อโหระพามาจากช็อปไทยนะคะ เราก็ได้นำมาปักชำ แต่ว่าเขาไม่ค่อยโตนะคะ ก็เลยจะใช้กระถางนี้แทนนะคะ ก็ปลูกไปด้วยกันนะคะ เวลาเรา ฝังลงไปในดินเนี่ยนะคะ ให้เขา ท่วมให้ดินเนี่ยนะคะ กลบช่วงหัวของเขานะคะ แล้วก็ โน้มลงมาเอียงๆลงมานะคะ เขาจะได้แตกกอได้สวยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ หลายๆท่านก็รู้นะคะ วิธีการปลูกตะไคร้นะคะ อย่าปลูกแบบ ตรงขึ้นนะคะ มันจะทำให้แตกกอไม่สวยนะคะ ให้ปลูกเอียงโน้มลงมาในแนวนอนนะคะ มันจะได้แตกกอสวยนะคะ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในดินใช้เทคนิคนี้นะคะ มันจะทำให้ตะไคร้เนี่ยนะคะ แตกกอสวยจริงๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่ประเทศบาห์เรนเนี่ยนะคะ ช่วงเดือนเมษามาจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยนะคะ จะมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดมากๆนะคะ ยังไม่สามารถปลูกอะไรเพิ่มได้นะคะ หลังจากเดือนกันยานะคะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มที่จะปลูกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาปลูกเพิ่มนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นผักสวนครัวเก่าๆนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีนะคะ ตอนนี้ก็ โละทิ้งไปบ้างนะคะ คือ ตัดทิ้งไปบ้างนะคะ แล้วก็จะหาอะไรมาปลูกใหม่นะคะ ส่วนที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นฟักทองไทยนะคะ ที่เราได้นำเมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้นำมาปลูกนะคะ แต่ว่าส่วนมากเราจะปลูกเพื่อที่จะตัดยอดทานนะคะ ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ เป็นแขนงที่แตกออกมานะคะ ตัดไปแล้ว5รอบนะคะ เราปลูกตั้งแต่ ช่วงต้นปีนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแขนงนะคะ เป็นยอดทอดยาวออกมาเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นผักไชยานะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกเนาะ เยอะมากๆนะคะ ที่เราขยายพันธุ์เอาไว้ แล้วก็นี่เป็นมะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวไทยสีเขียวนะคะ ส่วนมากจะปลูกเป็นของไทยนะคะ ของที่นี่ก็ปลูกนะคะ แต่ว่าเราปลูกแบบต้องดูฤดูกาลของเขานะคะ ว่าปลูกตอนช่วงไหน นี่ค่ะ อันนี้เป็นบวบหอมนะคะ บวบปีที่เราได้นำมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ได้เอาเมล็ดมาหยอดไว้นะคะ ตอนนี้ก็เลื้อยเต็มเลยนะคะ พันเต็มซุ้มของ ค้างไม้เลื้อยของผักปลังนะคะ นี่มองไม่เห็นผักปลังเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็น อะไรนะ เป็นบวบนะคะ เป็นบวบหอม ยอดบวบหอมนะคะ ยังไม่ได้ตัดยอดนะคะ เขาก็เลยยังไม่อวบนะคะ จะต้องตัดยอดนะคะ แล้วก็มันเป็นกระถางเล็กๆนะคะ ที่ปลูก มันก็เลยทำให้ยอดไม่ค่อยอวบเท่าไหร่เนาะ วันนี้นะคะ เราวันแรกนะคะ ที่ได้ลงมาดูพืชผักของเราก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งจะมาปลูกผักด้วยนะคะ เราได้กล่องโฟมสีขาวนี้นะคะ ตอนที่เรา ไปซื้อของทะเลที่ตลาดนะคะ เขาก็ให้มาเนาะ เขาก็เอามาให้นะคะ เพราะว่าเขาใส่ของทะเลมาให้นะคะ แต่ว่ามันแตกนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ มาเย็บนะคะ คือมาผูกเอาเชือกฟางนะคะ มาผูกติดกันไว้นะคะ จะได้แข็งแรงกล่องโฟมเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะใช้งานได้ทนมากๆนะคะ สามารถใช้งานได้ทนจริงๆนะคะ เพราะว่าเราปลูกมาหลายปีแล้วเนาะ แล้วภารกิจต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่นมสดนะคะ ก็ทำหลายอย่างเลยล่ะค่ะวันนี้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์สถานที่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดด้านในแล้วนะคะ กระถางเล็กๆพวกนี้นะคะ จะย้ายไปไว้สุดโน่นนะคะ มุมโน่น หลังรถเลยนะคะ รถเขามาฝากไว้เนาะ เดี๋ยวให้เขารถออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายกระถางไปปลูก เรียงยาวไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะเอากล่องโฟมนะคะ มาใส่นะคะ มาไว้ เพราะว่ามันจะพอดีกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกผักแล้วนะคะ ก็จะปลูกหลายอย่างเลยล่ะค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแรดิสนะคะ เป็นหัวยาวๆเนาะ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแรดิสเนี่ยมันประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ เมล็ดพันธุ์ยังไม่เคยได้มาปลูกเลยเนาะ 5 ปีเนี่ยนะคะ น่าจะหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากจะลองดูนะคะ ถ้าเกิดเขาเกิดขึ้นมางอกขึ้นมาก็โอเคนะ ถ้าไม่งอกเดี๋ยวเราจะ เอาผักกาดขาวนะคะ มาปลูกแทนหรือว่าเป็น พวกผักอย่างอื่นนะคะ มาปลูกแทน ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นขึ้นช่ายนะคะ จะปลูกแค่นี้นะคะ ปลูกแค่ขึ้นช่าย แล้วก็เป็นถั่วพุ่มนะคะ สีม่วงก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะ ก็โรยไว้รอบๆนะคะ แล้วก็ ดินเนี่ยที่ใช้เนี่ยนะคะ เป็นดินหมักนะคะ เป็นดินหมักของเราเองนะ ที่เราหมักเอาไว้กับทรายนะคะ เป็นดินที่หมักจากเศษอาหารแล้วก็ทรายนะคะ ก็ประมาณครึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นดินเก่าด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอามาปลูกผักนะคะ แล้วก็ เรามีดินที่เราซื้อมาจากร้านด้วยนะคะ อันนี้เราโรยเมล็ดเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ดินที่ซื้อมาจากร้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มแล้วก็ความเบานะคะ ก็เลยจะเอามาโรยหน้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการปลูกผักแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าผักของเราจะงอกให้หรือเปล่าค่ะ